สวัสดีทุกท่านครับ ทุกคนครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีย้อนหลังนะครับนะกับเพื่อนๆที่เอาเลขต้นไปซื้อนะครับห้าเจ็ดเนาะก็โดนกันหลายท่านก็ดีใจด้วยนะครับอยากช่วยทุกคนแบ่งเบาภาระนะครับนะยุคนี้ก็เท่าที่รู้นะครับเศรษฐกิจก็แย่เงินทองหายากนะครับเนาะต้นก็ไม่รู้จะช่วยวิธีไหนก็มีวิธีนี้นะครับนะฮะที่เอาเลขมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะนะครับอาจารย์ที่จังหวัดกาญให้มานะครับนะเข้าเต็มๆห้าเจ็ดนะครับงวดนี้มาแล้วนะครับนะกับเลข สี่สามเก้า แล้วอย่าลืมกลับด้วยนะครับสามเก้าเก้าสามที่เหลือตัดเอานะฮะนะครับเหตุที่ต้นต้องรีบเอาเลขมาลงนะครับนะฮะเดี๋ยวจะมีดราม่าพี่ต้นเอาเลขแม่น้ำเน่ามาหรือเปล่าเอาเลขคนดังๆมาหรือเปล่ากูไม่จำเป็นต้องพึ่งพวกมันนะครับนะวันนี้หลักฐานนะครับวันที่สิบเก้านะครับกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะเวลาสิบโมงหนึ่งนาทีนะครับนะหลักฐานชัดเจนนะลงวันที่สิบเก้านะครับนะเดี๋ยวมีดราม่าน่ารำคาญถ้าเลขออกมาตามนี้นะครับลุย